มันก็หลอกก็พระปลอมมาหลอกเป็นเนี่ยบล็อกช่างจันช่างหลวงช่างอะไรพวกนี้ นี่เวลาเราไปสืบค้นน่ะใช่ไหมอย่างที่ผ่านมาเราเล่น บล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะผมเรียนรู้มาก็แบบนี้ผมก็เชื่อมาแบบนี้เหมือนกันนะ ผมก็เชื่อเขามาเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอเคมันมีสี่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยเป็นคนแกะแม่พิมพ์ให้สมเด็จพุทธาจารย์โต เนื่องจากแม่พิมพ์ของสมเด็จท่านไม่สวยและยังสอนให้ ยังถวายคำแนะนำให้สมเด็จพุทธาจารย์โตใส่น้ำมันซังอิ้วลงไปในเนื้อเพื่อไม่ให้มันเกิดการแตกหัก นะอันนี้คือท่านตรียัมปวายท่านเขียนเอาไว้ท่านได้มีบันทึกเอาไว้ เราก็เรียนรู้กันมาแบบนี้นะ โอเคทีนี้ปัญหาอยู่ว่ามันก็เกิดตัวละครขึ้นมาใช่ไหม มันก็เกิดตัวละครหลวงวิจารณ์เจไนขึ้นมาในการทำแม่บล็อกแม่พิมพ์ พอมันเกิดมาอย่างนี้ เซียนก็ เอามายึดเอาแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจไนเป็นหลักทั้งที่จริงๆอ่ะเคยเห็นหรือเปล่าแม่พิมพ์เขาทำมาเป็นยังไงก็ไม่เคยเห็นไง นะถามว่าแล้วจริงๆแล้วหลวงวิจารณ์มีตัวตนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง พอไม่รู้ปุ๊บก็ไปกำหนดแบบนั้นอ้าวแล้วไปกำหนดได้ยังไงอ่ะ หลวงวิจารณ์เจไนไม่มีตัวตนแล้วมันจะสร้างบล็อกแม่พิมพ์มาได้ยังไงแล้วจะยึดแม่พิมพ์ทั้งสี่พิมพ์ที่หลวงวิจารณ์ แกะขึ้นมาได้ไงมันไม่มีตัวตนแล้วมันจะไปแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาได้ไงคิดแค่นี้ก็จบแล้วไงถูกไหม นะ ยึดแม่พิมพ์สี่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจไนเป็นหลัก แล้วไงอ่ะ หลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนแล้วทำไงอ่ะ จะเดินต่อมายังไง แล้วแม่พิมพ์ที่อ้างแล้วก็พิมพ์ทรงที่อ้างเป็นของหลวงวิจารณ์จะทำยังไงพิมพ์นิยมด้วยนะ เป็นพิมพ์นิยมด้วย กลายเป็นพอเราไปกำหนดหลวงวิจารณ์เป็นพิมพ์นิยมอ่ะพิมพ์ไม่นิยมเอาเป็นช่างชาวบ้านก็ได้อ่ะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งแตกมาอันนี้ของเซียนไม่เล่นมันเป็นพิมพ์แม่พิมพ์ชาวบ้านแม่พิมพ์ เขาไม่นิยมก็ปลอมเหมือนกันนั่นแหละ ถูกไหมมันก็สร้างเรื่องชงเรื่องกันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม พอมีหลวงวิจารณ์อ่ะก็มีหลวงวิจิตรขึ้นมาอีก พอมีหลวงวิจิตรอ่ะก็มีหลวงสิทธิ์ขึ้นมาอีกเอาแบ่งเป็น3ยุคเลยแม่พิมพ์ทำไมใช้หลวงหลวง เพราะอะไร เพราะเพื่อจะโปรโมทเอาหลวงหลวงมาโปรโมทสมเด็จพุทธาจารย์โต ว่าแม้แต่หลวงหลวงในวงในวังก็มานับถือพระองค์พระองค์จึง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มีคนทำแม่พิมพ์มาถวายให้อะไรให้ เห็นไหมมันจะเกิดตัวละครตามมาเรื่อยๆเลยจากความเชื่อ ของพวกสู่รู้อ่ะผมใช้คำว่าสู่รู้นะ ใช้สู่รู้ พอเกิดตัวละครหนึ่งขึ้นมาหลวงคนหนึ่งก็มาหลวงอีกทีมาหลวงแล้วก็มาขุนมาอะไรอีกเต็มไปหมดเลยนะดีสกัดทัน ต่อให้มันมีให้มีหลวงหลวงจริงๆด้วยนะพระแท้ไม่ได้อยู่ที่การมีตัวตนของเหล่าหลวงหลวงเลยนะผมบอกแค่นี้ และยังอวดรู้อวดฉลาดแบ่งพระเป็น3ยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลาย คุณไปดูในพระมันปลอมทั้งนั้นแหละ นะ ไปดูเอา หลวงหลวงอ่ะหลวงศิษย์หลวงวิจิตรอะไรนะคุณไปค้นประวัติต่อให้เจอประวัตินะแต่แล้วเขาสร้างแม่พิมพ์จริงแล้วว่า ถ้าบอกว่าจริงอะไรแม่พิมพ์เขาเป็นยังไง แล้วจะทำให้พระแท้ได้ยังไง ทุกคนอ่ะพยายามจะสร้างเรื่องเพื่ออะไรอ่ะ เอาง่ายๆสร้างนิทานนิยายอ่ะเพื่อให้ดูว่าตัวเองอ่ะเก่งแต่ความจริงอ่ะคืออะไรไม่รู้ไง เนี่ยตอนนี้ก็มีช่างอะไรช่างจันช่างอะไร ที่ขอนแก่นอะไรนะเห็นในเว็บเพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่9เอาพิมพ์ทรงมาเอาเนื้อมาที่บงที่บายบอกว่าอันนี้เป็นพิมพ์ของช่าง จันช่างอะไรสักอย่าง ผมจะบอกว่าช่างมันเถอะนะ เพราะยังไงมันไม่แท้ก็ไม่แท้ไง ก็อธิบายยังไงก็ไม่แท้ไง ไม่ใช่ผมตีปลาหน้าไฟนะผมเห็นพระแล้วสลบ การอธิบายเนื้อผิดแล้วนะ ปัญหาอยู่ที่ว่าความรู้ไงนะ ถูกไหม ทีนี้มันผิดแล้วมันก็คือมันผิดไง ถ้าเกิดว่าเราอุปโลกมา มันก็จะอุปโลกไง พอมีหลวงหนึ่งหลวงสองหลวงสามหลวงสี่หลวงห้าช่างนู้นช่างนี่ช่างนั่นช่างโอ้ช่างเยอะเลยทีนี้ เพื่อจะให้เป็นพระสมเด็จแท้ๆให้ได้ไง หลวงวิจารณ์ เจียไนเนี่ยมาอ้างว่าสร้างแม่พิมพ์ให้พระสมเด็จนะ ปัญหาอยู่ก็คือก่อนหน้าสมเด็จมันมีพระ และก็เนื้อแบบเดียวกันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วก็คือสมเด็จอรหัง สมเด็จอรหังก็สวยไหมก็สวยไม่ใช่ไม่สวย สวยแพ้สมเด็จตรงไหน สวยแพ้สมเด็จวัดระฆังตรงไหน เนื้อก็เหมือนกันอีกสูตรเดียวกันด้วยซ้ำไป อันนั้นของพระ สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนสร้างไว้ นะเนื้อเดียวกัน พิมพ์ก็ลักษณะคล้ายๆกัน นะมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันด้วยซ้ำไป เช่นมีหูมีอะไรพวกนี้ เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วหลวงวิจารณ์มาขั้นระหว่าง ตรงกลาง เห็นไหมฮะ เราจะเห็นเลยว่าความรู้ของคนเขียนเนี่ยบกพร่อง หลวงวิจารณ์มาให้คำแนะนำสมเด็จพุทธาจารย์ในการผสมเนื้อ หลวงวิจารณ์มาสร้างแม่พิมพ์ มาแกะแม่พิมพ์ให้สมเด็จ พุทธาจารย์ในการใช้ผลิตพระสมเด็จ ให้ได้รูปทรงที่งดงามแล้วใครสร้างให้สมเด็จพุทธ ให้สังฆราชสุขไก่เถื่อนล่ะครับ หลวงวิจารณ์เหรอหลวงวิจารณ์นี่รุ่นหลังมาแล้วนะ ถ้าจะบอกอย่างนั้นน่ะ สมเด็จพระสังฆราชนี่น่าจะพรรษาสูงกว่าอายุมากกว่าหลวงวิจารณ์นะและหลวง สมเด็จพระสังฆราช เป็น อาจารย์โดยตรงของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะ คิดกันบ้างหรือเปล่า คุณคิดกันบ้างหรือเปล่า เอาแล้วงี้ใครสร้างแม่พิมพ์ให้สมเด็จพุทธสังฆราชสุขไก่เถื่อนล่ะครับ ใครสร้างพิมพ์ทรงใครผสมเนื้อให้สมเด็จ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนล่ะครับ หลวงวิจารณ์กล้าสอนสังฆราชเหรอครับ สังฆราช ท่าน ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ศิษย์สายตรงเลยนะ ถ้าสายสมเด็จต้องรู้จัก แล้วทำไมสมเด็จพระสังฆราชไม่สอน วิธีทำพิมพ์วิธีทำเนื้อให้กับสมเด็จพุทธาจารย์โตเลยเหรอครับ หลวงวิจารณ์มาเกี่ยวตรงไหน อุปโลกนะฮะ ก็อย่างที่บอกพออุปโลกปุ๊บพอไปตรวจสอบผมก็รู้อยู่แล้วไม่มีตัวตน นะ ผมก็ลุยเป็นคนแรกเลยว่าไม่มีตัวตน ด้วยความรู้นะ ด้วยความรู้ผมบอกแค่นี้ ลูกศิษย์ผมก็จะรู้ว่าเพราะอะไร หลวงวิจารณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องเลยไม่เกี่ยวข้องก็บอกเลยบอกว่าวิเคราะห์ตำแหน่งหน้าที่การงานให้ฟังเลย ไม่มีตัวตนนะ ไปสืบค้นในหอสมุดแห่งชาติก็ไม่มีตัวตนไม่มีชื่อนี้อยู่ใน ช่างสิบหมู่ นะ ไม่มีลูกหลานไม่มีตัวตนก็ไม่มีลูกหลานนะครับ ก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันมาแล้วนะครับ ก็แค่นั้นนะอะไรเป็นอะไรก็ควรจะรู้กันอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังอ้างกันอยู่เป็นลูกหลานกันอยู่ก็ไม่เป็นไรไง คนไม่มีตัวตนน่ะมันทำอะไรไม่ได้หรอก ถูกไหมมันก็เป็นแค่นิทานนิยายแค่นั้นแหละ มันก็เมคตัวละครขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อจะเอาให้มีแม่ยึดเอาพิมพ์นิยมเนี่ยแค่สี่ นะ ไอ้ที่เหลือไม่รู้จะเล่นอะไรก็เรื่องของมึงกูจะยึดแค่นี้ ให้มันเหลือน้อยๆเหลือน้อยๆเพื่ออะไร demand supply ไง ความต้องการของตลาด นะ และอ้างอนุรักษ์ อนุรักษ์อะไร ยึด4พิมพ์เป็นหลักและอีกในบันทึกมี73พิมพ์หายไป60กว่าพิมพ์69พิมพ์ ไม่รู้มีลักษณะยังไง ช่างมัน เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือ เพื่อการอนุรักษ์พระเครื่องครับ หรือเปล่า วัตถุประสงค์ของสมาคมวัตถุประสงค์ของชมรม เป็นการอนุรักษ์ วัตถุโบราณพระเครื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ค้นหาอะไรความจริงอะไรกันก็ไม่ได้ คือจะบอกว่า เดี๋ยวจะนอกเรื่องไป เอาอันนี้มันมีบล็อกชาวบ้านอีก บล็อกชาวบ้านเดี๋ยวมันก็มีบล็อกนายนู่นนายนี่นายขอนายกนายจอนายงอเกิดมาเต็มไปหมด งงไง นะ เพราะมันมีบทความเขียนไว้แม่พิมพ์ชาวบ้านเงี้ยไอ้พวกสู่รู้ไง สู่รู้ นะ มันก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวก็มี นะพอมีปุ๊บนะเดี๋ยวมันก็มีอีก พอมีคนบอกว่ามันเกิดการงอกได้เนื้องอกได้ไอ้นี่ก็งอกกันบานเลยทีนี้ ไปกันอีก มันเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่รู้ไง เกิดจากบนความที่ไม่เข้าใจ บนความเชื่อของคนคนเดียวอะนะ บรรลัย เพราะแต่ละคนนะมันจ้องจะหา ผลประโยชน์ นะ จากความไม่รู้นี้อยู่แล้วไง แล้วก็อธิบายเวลาเขาอธิบายอะไรอ่ะนะ เราก็ต้องวิเคราะห์ นะ วิเคราะห์แล้วก็ไอ้นี่เขาให้ได้ว่า กำลังใช้ความเชื่อหรือใช้ความจริงหรือว่ากำลังใช้ความจริงเรื่องอะไร ต้องวิเคราะห์ให้ขาดนะถ้าคุณวิเคราะห์ไม่ขาดนี่คุณก็หลง นะ มีเมื่อวานนี้คุยอยู่ท่านหนึ่งก็เขาก็พูดเรื่องว่าเขาก็อยากเรียนรู้พระสมเด็จ ก็มีคนสอนเรื่องความเก่าแล้วเอาเตารีดมาให้ดู เขาก็ดูเตารีดเก่า เรียนจบรู้จักเตารีดเก่าแต่ถามว่ารู้จักความเก่าของพระไหมมันอาจจะคนละเรื่องกันนะ คือมันเหมือนจะใช่อ่ะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ แล้วก็สอนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะหลงกันอยู่อย่างนั้นแหละ มันคนละเรื่องเลยนะเอาเตารีดเก่ามาดูสนิมกัน เตารีดเก่ากับพระเก่าเนี่ยมันคนละเรื่องนะคนละเรื่อง ผมบอกแค่เนี้ยกลายเป็นได้ความรู้เรื่องเตารีดเก่ามาได้วิทยุเก่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้พระเก่าแท้ไง นะอาจจะดูได้ความเก่าไง มันก็พังๆกันไปก็โอเค แต่ว่าไม่รู้แท้ยังไงนะความเก่ากับความแท้มันคนละเรื่องกันนะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วความเก่ากับความแท้เนี่ยมันคนละเรื่องกันมันเอามาไอ้นี่แอปกันไม่ได้ เพราะพระแต่ละองค์ในความเก่าก็ไม่เหมือนกัน นะในทฤษฎีของกะปิในกระปุกกับตากแดดนั่นแหละ มันใช้กันไม่ได้เลย นะโดนน้ำท่วมถึงอ่ะไม่โดนน้ำท่วมอย่างเงี้ยอยู่ในสภาวะที่แตกต่างกันของกรุกุน้ำกับกุไม่ได้เปียกน้ำมัน พระก็มีความต่างกันอยู่แล้ว คุณจะไปบอกยึดเตารีดเตารีดอย่างนั้นนะ พระที่แช่น้ำกุที่อยู่เขาเรียกว่ากรุน้ำนะ ฝังดินแล้วโดนน้ำเข้าถึงกับโดนน้ำเข้าไม่ถึงเนี่ยถามว่าจะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนมันก็เหมือนกับเตารีดอ่ะเราเอาไปแช่น้ำครึ่งหนึ่ง แช่น้ำเกลือไว้ครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งไม่แช่น้ำเกลือ นะทีนี้ เราดึงมันขึ้นมาเนี่ย2 วันให้หลังเราดึงมันขึ้นมาเนี่ยถามว่า ความเก่ามันเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนอ่ะแล้วส่วนไหนมันเตารีดมันถูกต้องอ่ะมันเก่า เราเคยคิดเรื่องนี้กันบ้างไหมเนี่ย เราเคยใช้ปัญญาที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่อยากไปทะเลาะกับคนสอน ถ้าใครสอนแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ หลงทางพาคนหลงไปอีก นะ ก็ต้องปรับปรุงแล้วนะต้องปรับปรุงความรู้แล้วเพราะนั่นมันเป็นความเชื่อของท่านเอง ว่ามันดูกันได้แต่จริงๆมันดูกันไม่ได้ นะโดยสิ้นเชิงเลยแหละ อะไรที่มันเป็นความถูกต้องนะผมก็จะบอกว่าถูกต้องอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะผมก็บอกไม่ถูกต้องนะ เมื่อกี้ไอ้ปูนงอกอะไรนะครับ คนละเรื่องเลยนะผมจะบอก ไอ้นั่นหลอกลวงนะ เข้าข่าย แล้วก็มีเข้าข่ายสู่รู้นะมันก็เป็นอย่างนั้น พระแท้ต้องดูจาก เบื้องต้นเขาเลยให้รู้ว่าแท้ก็แท้ไง ส่วนเขาจะไปโดนสภาพอะไรในภายหลังเนี่ยเก็บดีหรือไม่ดีหรือไปตากแดดหรือว่าอยู่ข้างถนน หรือจะจมขี้เลนมา ดูเก่ามันก็ไม่เกี่ยวกันไงแต่มันแท้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วจะลงรักหรือไม่ลงรัก แท้ยังไงแท้ตั้งแต่ตอนแรกก่อนลงรักแล้ว ถูกไหม ถูก แล้วจะไปดูทำไมรักอะผมไม่เข้าใจ มีคนเอาอธิบายรักมาก็ อธิบายผิดนะ พระสมเด็จลงรักต้องแตกลายงาทุกองค์อะไรอย่างนี้ ถ้าเราย้อนถามไปแล้วรักมีคุณสมบัติทำให้เกิดการแตกลายงาได้ไหม จะตอบไม่ได้นะ จะตอบไม่ได้นะ บนความรู้ที่ไม่พอหรือรู้ไปแบบผิดๆนั้นน่ะ นะ เรื่องบางเรื่องเราต้องรู้จักใช้ปัญญาผมถึงผมจะยังไม่บอกนะว่ามันถูกต้องมันคืออะไรเนี่ยแต่ผมจะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันจะตามมาจากไอ้เรื่องที่พวกสู่รู้อะ ตามมาเยอะฮะ นะ หรือว่าพอ มีคนนึงเอากล้องไปขยาย ดูก็มีคนหนึ่งเอากล้องจุลทรรศน์มาขยายดู จาก 10x ไม่พอจาก 50x ไม่พอเป็น 100x 1000x 10,000x รายละเอียดสูงสุด ไปกันใหญ่เห็นไหมฮะ ไปกันใหญ่สองเนื้อกันมาให้ดู เนื้อองค์ครูองค์ครู มันแท้เปล่าวะองค์ครู นะ เบื้องต้นยังไม่รู้เลยว่ามันแท้ยังไงมันแท้หรือเปล่าที่เอามาขยายดูขยายดูแล้วมันจะได้อะไรไง เบื้องต้นยังตอบไม่ได้เลย ภาพใหญ่ๆแต่มองเห็นใหญ่ๆนี่ยังตอบไม่ได้เลยว่าองค์นี้แท้หรือเปล่า เจอปุ๊บขยายเข้าไปเลย เนาะ สู่รู้นะ คุณยังไม่ได้คำตอบเรื่องแท้เท็จเลยคุณไม่รู้เลยที่คุณกำลังขยายอยู่เนี่ย พระแท้หรือพระปลอม นะคุณไม่ได้คำตอบตั้งแต่เบื้องต้นแล้วไงเอ้ยผมชอบครับ ผมขยายดูแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยเป็นไงครับมวลสารนู่นนี้ครับตอนนี้ก็มีเห็ดปรากฏอยู่ในเนื้อแล้วนะครับ มีเชื้อเห็ดนะครับอีกหน่อยมีเห็ดงอกออกมาจากสมเด็จนะครับ อย่างเงี้ยมีแมงกินพระมาแล้วมาเจอเห็ดอีกนะครับ สารพัดนะครับความรู้คนนี้สุดยอดนะครับเวลามันจะ อธิบายอะไรที่ตัวเองไม่รู้และอยากจะเป็นผู้รู้สู่รู้ นะ เราต้องรู้จักแยกด้วยแยกคิดด้วย บางคนเนี่ยรูนู้นรูนี้รูนี้คืออะไรเนี่ย รอย ผ่านมาเป็นร้อยปีมวลสารเนี่ยเป็นอะไรชื่ออะไร ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไอ้นี่อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่เชื่อว่าน่าจะเป็นหน้าทั้งนั้นเลยตกลงมันคืออะไรครับอาจารย์ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอธิบายมาทำไม สู่รู้เปล่านะ ละเอียดขนาดนี้ยังรู้เลยนะ แค่เม็ดดำก็ทะเลาะกันตายห่าเม็ดแดงก็ทะเลาะกันตายห่าบนความรู้ที่ไม่เหมือนกัน นะ คนหนึ่งผมเชื่อว่าเป็นกำแพงอิฐ โบราณสถานอีกคนก็บอกผมเชื่อว่าเป็น พระ เก่าบทผสมตกลงใครเชื่อถูก ไม่รู้ ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะอะไรต่างคนต่างก็ไม่รู้จริงเหมือนกัน ก็ทะเลาะกัน ถูกว่า ผมบอกให้ระวังให้ดี เหล่าพวกที่มันจะแปลงอ่ะ แปลงความสู่รู้ของคนอีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อผลประโยชน์ของตัวมันอ่ะมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จริงเนี่ยเวลาเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องไปตามแก้ปัญหาข้างหน้าตาย บานเยอะเลยอ่ะ นะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็บานมาเยอะแล้วเนี่ย ตั้งแต่หลวงวิจารณ์ไม่มีแล้วไม่มีตัวตนแล้วเนี่ยนะบล็อกแม่พิมพ์นี่มาสร้างได้ยังไง แค่นี้ก็เดินกันขาปัดแล้ว ถูกไหม ถูก ทำไมไม่เอามาพูดล่ะ นะองค์กรใหญ่ทำไมไม่บอกว่า เขาเล่นพระเก่าพระโบราณกันไม่มีปัญหา มี นะ อย่างหลวงปู่ทิมปีแค่1517นี่ยังหาคำตอบไม่ได้เลย พระสมเด็จเราไม่มีปัญหา100 กว่าปีทุกวันนี้ มีทำไมจะไม่มี นะเพียงแต่เขามันไม่มีปัญหาเขาไม่เดือดร้อนไปยันเขา พวกเขากลุ่มเขา ก็ และการแก้ปัญหาคืออะไร ซุกไว้ใต้พรมกันหรอ แค่ปี15กับ17คุณยังไม่มี